โอ้โห โอ้ยเรื่องนี้เพียอีกแล้วครับบอกตรงเลยมันแน่นจริงๆยิ่งหันหลังทีนี่แทบอยากจะกลิ้งอยากจะเพี้ยจริงๆเลยครับแต่ใจไม่ถึงอันนี้มาเป็นลูกนะครับไม่ได้มาเป็นครึ่งฉากที่แบบชวนจะตะลึงนะครับไม่ต้องนึกถึงครับมีเพียบเรื่องนี้แบบไม่ต้องห่อเหี่ยวนะครับพระเอกเนี่ยไม่แก่เป็นหนุ่มน้อยหน้าตี๋แน่ๆครับแถมไม่แก่ฟิตปัง intro มาหน่อยละกันไม่ได้ขึ้นนานและ ขอยกมือกราบสวัสดีท่านผู้เจริญกันทั้งหลายด้วยนะครับก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแน่ๆไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยแกไม่ต้องกลัวแน่ๆนะครับไม่มีวับๆแวบๆเลยก็ขอเปิดเรื่องมาเลยครับนะที่บ้านหลังนึงเราก็จะเห็นสองสาวคู่หนึ่งครับเป็นพี่น้องกันคนน้องชื่อลิโกะนะครับส่วนพี่เนี่ยชื่อโมโม่ตัวน้องจะดูไฮโซนะครับส่วนคนชื่อโมโม่เนี่ยก็จะตัวสูงกว่าคือคือพี่นี่แหละพี่ก็แบบขออาบก่อนได้ไหมแจ๊พอดีพี่มีธุระเนี่ยน้องก็บอกโอเคค่ะหนูแปรงฟันเสร็จแล้วฟันขาวเชียวพี่ก็บอกโอเคถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ออกไปสิจ้าพอดีพี่รีบนะขอแปรงฟันก่อนนะแล้วค่อยกลับมาคุยก็คือมันบ่งบอกเลยครับว่าพี่บ้านเนี่ยไม่ว่างตัดภาพไปแบบไม่ต้องถามนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยคือพระเอกเป็นแฟนของผู้หญิงคนที่เป็นพี่เมื่อกี้นี้เลยครับที่แปรงฟันตัดภาพไปแบบสั้นๆตามนั้นเลยแล้วกันนะครับตอนถึงบ้านตัวผู้ชายนะครับก็ได้ซื้อขนมเค้กมาฝากน้องครับโดยไม่ต้องถามตัวผู้ชายก็ได้บอกว่าลิโกะจังจ้ามาเอาเค้กที่มือพี่หน่อยตัวน้องก็ได้เดินมาครับบอกขอบคุณนะคะอาริกาโตโคไซมัสพอหยิบไปปั๊บนะครับก็เดินกลับไปเลยทันทีตัวผู้ชายก็ได้มองแบบลีๆครับแบบน้องสาวแฟนกูนี่ก็เด็ดเหมือนกันนะครับเนี่ยสัดส่วนเห็นแล้วพี่ครับแบบน้องสาวแฟนผมเนี่ยหุ่นมันเด็ดจริงๆอยากจะซัดให้เต็มอิ่มครับแต่ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเนี่ยครับมีแฟนแล้วดูหน้ามันและหลังจากนั้นนะครับนางมันเนี่ยก็ได้ตัดภาพไปตอนกินเค้กตัวผู้ชายนะครับก็ทำทรงเหมือนหยิบมือถือมาเล่นเองแต่จริงๆแล้วไม่ได้จะถ่ายเค้กนะครับมันถ่ายใต้กระโปรงและขอบไปแบบโล่งๆนะครับบอกเลยว่าโอโมข่าวจัวก็คือวันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับวันนี้รอดแบบบูดวิดตัดภาพไปต่อทีละนิดนะครับในวันต่อมาตัวแฟนพี่สาวนะครับมันก็ทำฟอร์มไปปวดท้องจ้าปิดประตูนะครับหลังจากที่นางเอกเนี่ยออกจากห้องน้ำมาตัวผู้ชายก็รีบดิ่งไปเลยนะไปตรงที่ชักโครกทันทีสาเหตุที่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวผู้ชายเนี่ยต้องการกินแม่งโคตรลงทุนจริงๆถ้าอยากได้ขนาดนี้ก็ไปขอเลยดีกว่าก็เอาเป็นว่ามันสโตกตรงนั้นเลยครับกับดมกลิ่นขอบชักโครกตัดภาพไปต่อเลยโลดในวันต่อมาวันนี้นะครับพระเอกเนี่ยมันก็เริ่มรู้สึกตัวเองแล้วว่าตัวเองเนี่ยจะอดใจไม่ไหวเห็นนางเอกเพิ่งออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆครับคิดในใจเนี่ยกินต้องหอมแน่ๆก็เลยได้ย่องครับแอบไปเปิดประตูชะแง้มดูเลยแกพอชะแง้มดูนะแจ๊บอกเลยครับว่าเห็นเต็มสองตาที่เห็นตรงหน้านี่ไม่ใช่ซาลาเปาหรือภูเขานะครับนางเอกก็กลับมาเหนื่อยๆครับก็เลยถอดเสื้อผ้าเนี่ยเตรียมตัวจะไปอาบน้ำใช้เวลาอยู่นานนะครับต้องบอกเลยว่าถอดไม่เหลือให้ดูแค่แบบเกลือๆนะครับนิดๆหน่อยๆพอส่วนตัวพระเอกนะครับมันก็ได้แอบดูต่อถ้าจะให้พูดตรงมือก็คงไม่ต้องบรรยายจนสิ้นสุดครั้งสุดท้ายนะครับครั้งเนี้ยผู้ชายเนี่ยมันก็เริ่มอดใจไม่ไหวแต่ถ้านางเอกหรือน้องสาวเผลอเมื่อไหร่นะครับมันจะตัดสินใจปุบปับทันทีซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้นะครับมันคือตกดึกของวันนั้นหลังจากที่ทั้งคู่นะครับดื่มเหล้าสังสรรค์ตัวพี่สาวมันก็แบบหน้ามืดตามันนะครับล้มลงไปนอนโดยที่ตัวผู้ชายนะครับมันก็ได้บอกน้องบอกเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาแฟนตัวเองไปนอนส่วนน้องนะก็ไปพักผ่อนที่ห้องเธอแล้วก็ได้ยิ้มแบบเล่นๆแบบฮะเดี๋ยวคืนนี้มึงเจอกูและในขณะที่ตัวพี่สาวเมาอยู่นะครับตัวน้องเนี่ยก็ได้มาอยู่ห้องน้ำตัวผู้ชายนะครับก็ได้เดินตามหยิบของในตะกร้าเนี่ยครับขึ้นมาตำเสียงอาบน้ำมันกดแบบช่ำๆครับก็ตามนั้นนะครับนางเอกก็เลยไม่รู้และหลังจากนั้นนะครับในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยครับนอนๆกันอยู่ตัวเมียผู้ชายนะครับก็ได้พูดแบบจุกรูแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไม่อยู่นะกว่าจะกลับเนี่ยก็คงจะเย็นก็หลังจากนี้แหละครับตัวผู้ชายเนี่ยก็ได้ยิ้มเลยครับแบบดีใจชิบเป๋งเรามีเวลาแค่พรุ่งนี้เองเดี๋ยวน้องสาวมึงเนี่ยนะเจอกูซึ่งก็ตามนั้นเลยครับเหมือนที่ทุกคนรู้ตื่นเช้ามาอยู่นะครับตัวทั้งคู่เนี่ยก็ได้อยู่ด้วยกันสองคนบอกพี่ซื้อเค้กรสที่น้องชอบเหมือนเดิมเลยนะเอาไปกินเสียไปกินโต๊ะจังหวะที่เดินผ่านนะครับพี่ชายมันก็แบบอืมหอมเนาะไม่รู้กลิ่นเค้กหรือกลิ่นคนตัวน้องก็ได้นั่งเลือกเค้กแบบงงๆนะครับว่าจะกินอันไหนก่อนดีปล่อยให้พี่แฟนที่อยู่ด้านหลังตอนนี้นะครับกำลังจะเป็นร่างมารเดินแอบมาส่องร่องของน้องนะครับโดยแบบไม่ได้ขอไม่ได้ถามลงไปรัดน้องอยู่นานนะครับแล้วก็ได้สวาปามทันทีตัวนางเอกคนนี้นะครับแบบกูหนีไม่ทันถูกแฟนพี่จับทันควันนะครับแล้วก็สไลด์ไปเลยตามทันทีหลุดยากเลยครับรอบนี้และหนังนี่ก็ได้กินเวลามือไปโค ตรนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงและในตอนดึกของวันนั้นนะครับตัวน้องสาวเนี่ยก็แปลกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมตัวพี่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมกลับบ้านตัวแฟนพี่ก็เลยบอกอ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องโทรไปถามพี่เธอทำงานอีกนานนะกว่าจะกลับเนี่ยก็คงพรุ่งนี้เย็นๆเฮ้ยหุ่นไอ้นี่มันเช้งกระเด้งนะแม่งดีกว่าไอ้หน้าจืดส่วนนายก็ร้องไห้ทั้งคืนครับไม่คิดว่าจะอยู่กับไอเนี่ยสองคนดูสปาเกตตี้กันเพลินเลยครับผมดูดกันเพลินๆครับจะไปถึงเที่ยงคืนเดี๋ยวนะดูดอะไรกันแน่ทำไมมันนานขนาดนั้นฉากก็สวยนี่คือฟินกันจนปากฉ่ำแบบนี้มันอะไรกันแบบ ตัดภาพไปวันรุ่งขึ้นต่อเลยครับหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยอย่างเพลียตัวแฟนพี่เนี่ยครับมันก็อย่างเชี่ยคือกูเห็นแล้วเพลียเลยเอาแปรงสีฟันน้องเนี่ยนะมาอมก็คือฉากนี้เนี่ยแหละครับครับผมบอกตรงๆเลยครับมันคือฉากสุดท้ายพระเอกก็ได้พูดโอมน้ำโมกันไปน้ำโมเลยไข่น้ำไม่เลยขาสีดาเจการนางอาชไม่อวตารตกใจเลยไข่ไปถึงขาที่ขยมกับท่านางเอกบอกนี่หกท่าแล้วใช่ไหมพระเอกบอกไม่ใช่นี่เจ็ดแล้วซึ่งก็พอทั้งคู่ทำกันเรียบร้อยแล้วนะครับไอตัวพระเอกเนี่ยก็บอกขอบคุณนะแล้วก็เดินจากไปส่วนนางเอกก็ได้นั่งเศร้าอยู่ลำไรครับแต่หนังก็ได้ตัดจบไปแบบ happy ending ครับก็ได้จบกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับการสปอยคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าผมเนี่ยครับชอบมากเลยเพราะภาพมันชัดดีแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันอยู่ยาวๆ